วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่2 เรื่อง ความหมายของปริมาตรและความจุค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ วัดและเปรียบเทียบปริมาตรและความจุเป็นลิตร
การตวงเป็นการหาปริมาตรของสิ่งของทั้งของแห้งและของเหลว เพื่อหาความจุของภาชนะค่ะ สำหรับหน่วยที่ใช้ในการตวง ที่นิยมใช้มีอยู่2แบบค่ะ คือ ลิตร และมิลลิลิตรค่ะ
เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเครื่องมือการตวงกันเลยครับเด็กๆว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยเลย ครับสำหรับภาพแรกนะครับนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเจ้านี่นะครับมันคือสิ่งที่เรียกว่า ช้อนชานั่นเองนะครับนักเรียนช้อนชาเนี่ยมีเอาไว้ทำอะไรช้อนชาก็คือมีเอาไว้สำหรับตวงสิ่งที่เล็กๆนะครับอย่างเช่นการใส่เครื่องปรุงนะครับหรือว่าการตักน้ำตาลนะครับใส่ลงไปในถ้วยกาแฟในแก้วกาแฟอย่างเงี้ยครับนักเรียน ต่อมานะครับเรามาดูกันนะครับสิ่งนี้นะครับ เป็นช้อนที่เอาไว้กินข้าวนั่นเองนะครับนักเรียนเราเรียกกันว่า ช้อนโต๊ะนะครับหรือว่าเราจะเรียกอย่างหนึ่งว่าช้อนกลางก็ได้นะครับ ก็ส่วนมากก็เอาไว้ตักของที่มีขนาด แล้วก็มีปริมาณที่มากกว่าช้อนชาเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับต่อมานะครับเราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างช้อนชาและช้อนโต๊ะนะครับช้อนชาจะมีขนาดที่เล็กกว่านะครับส่วนช้อนโต๊ะก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ เอาไว้ตักหรือว่าเอาไว้ตวงสิ่งที่มันเยอะกว่าช้อนชานั่นเองนะครับสำหรับช้อนโต๊ะนะครับ สำหรับเจ้านี่นะครับนักเรียนเราเรียกมันว่า ช้อนตวงนะครับแต่เป็นแบบมัดรวมกันมาหลายๆขนาดหลายๆไซส์นะครับ อย่างเช่นไซส์เล็กสุดก็1/4ช้อนชาไซส์ใหญ่ที่สุดก็คือ1ช้อนโต๊ะเป็นการนำช้อนที่เอาไว้ตวงในหลายๆขนาดนะครับมารวมกันนะครับก็เลยเรียกว่าช้อนตวงแบบรวมนะครับนักเรียน สำหรับชิ้นต่อไปนะครับมันก็คล้ายๆกับช้อนตวงนะครับแต่ยังไม่ใช่ช้อนตวงนะครับสำหรับเจ้านี่นะครับเราเรียกมันว่าถ้วยตวงของแห้งนะครับ มีไว้สำหรับตวงของที่มีลักษณะแห้งนะครับอย่างเช่น น้ำตาลทรายหรือว่าแป้งนะครับส่วนมากจะเอาไว้ตวงแป้งนะครับสำหรับถ้วยตวงของแห้งนะครับ เมื่อสักครู่นะครับเป็นถ้วยตวงของแห้งนะครับ คราวนี้นะครับ เจ้านี่ก็คือถ้วยตวงของเหลวนั่นเองนะครับนักเรียนแต่ว่าไซส์เนี่ยจะเป็นขนาด 1 ลิตรนะครับ สังเกตได้ง่ายๆนะครับจากตัวเลขนะครับ 1,000 ml นะครับนั่นก็ย่อมาจาก 1,000 มิลลิลิตรนะครับหรือว่า 1 ลิตรพอดีนะครับ สำหรับถ้วยตวงของเหลวนะครับ ก็มีเอาไว้สำหรับตวงของที่เป็นของเหลวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือว่า เครื่องปรุงหรือว่าสารเคมีก็ได้นะครับ ขอให้เป็นของเหลวก็พอครับนักเรียน สำหรับชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นกระบอกลิตรนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นขนาด 1 ลิตรนะครับ กระบอกลิตรก็เป็นเครื่องตวงโบราณนะครับ ที่มีขนาด 1 ลิตรนะครับ จะคล้ายๆลักษณะคล้ายๆกับ ถ้วยตวงของเหลวเมื่อสักครู่นะครับ แต่กระบอกลิตรเนี่ย ส่วนมากนะครับ คนสมัยโบราณจะนิยมเอาไปตวงข้าวหรือว่า ตวงงาหรือว่าตวงถั่วนะครับ ที่มีขนาดไม่เกิน 1 ลิตรนะครับ ทุกวันนี้ก็หาได้น้อยแล้วนะครับ ที่เขายังใช้กันอยู่นะครับนักเรียน ต่อมานะครับก็จะเป็นถังนะครับ ถังนี้ก็มีขนาด 20 ลิตรนะครับ ก็เป็นเครื่องตวงที่เป็นเครื่องตวงโบราณเหมือนกับกระบอกลิตรเมื่อสักครู่นะครับ ทุกวันนี้ก็ยังนิยมใช้ถังกันอยู่นะครับ แต่ว่าวัสดุในการทำก็จะแตกต่างออกไปนะครับ ทุกวันนี้ก็จะกลายเป็นถังพลาสติกกันนะครับ ส่วนมาก ต่อมานะครับก็จะเป็นกระบอกตวงนะครับ สำหรับกระบอกตวงนะครับ ก็มีเอาไว้ ใช้ตวงพวกจำพวกสารเคมีนะครับ ที่มีขนาดไม่เยอะนะครับ ครับสำหรับชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นเครื่องตวงน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ อันนี้เป็นเครื่องตวงโบราณอีกหนึ่งชนิดนะครับ มีวัตถุประสงค์ในการใช้ก็คือการเอาไปตวงพวกน้ำมันหรือว่าพวกเชื้อเพลิงนะครับ ทุกวันนี้ก็จะไม่ค่อยเห็นกันแล้วนะครับ มันเป็นเครื่องตวงที่ คนไม่นิยมใช้กันแล้วนะครับทุกวันนี้
นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 131 ค่ะ